สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาโลกนะคะ เราก็ต้องมาทำบุญค่ะ นี่ค่ะ เราก็เลยมาทำบุญที่วัดสุวรรณประสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะ ค่ะ เราก็ เริ่มจากมาไหว้พระพุทธรูป องค์ที่ใหญ่ที่สุด ในวัดนี้ก่อนนะคะ อันนี้เราก็ ใส่ ตู้บริจาคนะคะ วันวิสาขบูชาเป็นวันที่ พระพุทธเจ้านะคะ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในวันเดียวกันค่ะ ประสูติก็คือ เกิดนะคะ ตรัสรู้ก็คือตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะคะ เป็นพระ มหาศาสดา ของพระพุทธของศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็ปรินิพพานก็คือ พอพระพุทธเจ้าเนี่ย สอน พระอรหันต์เสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้ มรณภาพ แล้วก็ พระอรหันต์เนี่ย ได้ มารวมตัว กันในวัน เพ็ญสิบห้าค่ำ เดือนหกค่ะ แล้วปรินิพพานในวันนี้ก็เลยมีสามเหตุการณ์ค่ะ ซึ่งเป็นวันเดียวกันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ น่ามหัศจรรย์ใจมาก สหประชาชาติมีมติให้วันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกเป็นวันวิสาขบูชาโลก ทำบุญไหว้พระเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มีอะไรบ้าง
แล้วเราก็ไปทัวร์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ทำไมเฮลิคอปเตอร์เยอะจังอ่ะ กลัวสงครามโลกที่สาม แล้วก็มาถึงโรงหนังเดอะพอมาหนังนะคะ ก็มาแวะถ่ายรูปค่ะ วันนี้มีหนังเข้าก็คือมีจอเวทมหากาฬแล้วก็บั้งไฟสไลเดอร์นะคะ
นะคะแล้วเราก็มา อยู่โซน ที่เล่น
นี่ค่ะ แล้วก็มาโซนสนามเด็กเล่นนะคะ
สนามเด็กเล่นของเด็กนะ
นี่ มีของให้ เล่นเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีให้วาดรูปด้วยนะคะ
หน้าก่อนจะเข้าโรงหนัง
ใช่ค่ะ ในสนามเด็กเล่นนะคะ ก็มีให้เล่นเยอะนะคะนี่
ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกตื่นเต้นระทึกขวัญค่ะ
ครบรสเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
พระเอกเป็นไงบ้างคะ
หล่อมากเลยค่ะ
โอ้พระเอกหล่อมากเลย
ข้าวเสร็จแล้วก็กลับมาเวียนเทียนที่วัดเดิมค่ะ
แล้วก็มาถึงวัดแล้วก็มาเวียนเทียนที่วัดต่อนะคะ ทุกวันวิสาขบูชานะคะ ชาวพุทธก็เขาก็จะมาเวียนเทียนกันนะคะ เวียนเทียนเราต้องเวียนกันกี่รอบคะ
สามรอบค่ะ
ค่ะ เวียนสามรอบนะคะ
ใช่ค่ะ
วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชานะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีการเวียนเทียนกันนะคะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระพุทธเจ้านะคะ
ใช่ค่ะ
ครบสามรอบแล้วนะคะ มีนาเอาธูปเทียนไปวางค่ะ เอาธูปไปวางไว้ในกระถาง เสียบตรงที่ไม่มีอ่ะ ตรงว่างๆ พอเวียนเทียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวางธูปเทียนนะคะ ไว้บนกระถางที่เตรียมไว้หรือไม่ก็มาไหว้พระพุทธรูปต่อนะคะ มีนายังวางเทียนกับธูปไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ นี่ กลับบ้านกันค่ะ
เวียนเทียนเราต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ กัน